รูปแบบการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ตามนโยบายสี่สร้างของโรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง ขอนำเสนอ นวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี สร้างเด็กดีศรีวัง ในปัจจุบันเด็กและเยาวชนมีปัญหาด้านทัศนคติและพฤติกรรมเบี่ยงเบน ขาดคุณธรรม จริยธรรม ขาดความรับผิดชอบในการทำงาน มีค่านิยมบริโภคอย่างฟุ่มเฟือย ทะเลาะวิวาท และติดยาเสพติด ซึ่งเด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ การพัฒนาเด็กและเยาวชนต้องพัฒนาให้ดี เก่ง และมีคุณภาพ จากผลการดำเนินงานจัดการศึกษาที่ผ่านมา ทางโรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว พบปัญหานักเรียนมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ เช่น ขาดระเบียบวินัย ขาดความรับผิดชอบ ติดเกม ติดโทรศัพท์ และใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จากปัญหาดังกล่าว ทางโรงเรียนจะมีแนวคิดในการแก้ปัญหา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ตามนโยบาย สี่สร้าง โดยการน้อมนำพระราโชบายด้านการจัดการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน ด้วยนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี สร้างเด็กดีศรีวัง นวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี เป็นการบริหารจัดการศึกษา โดยการสร้างความร่วมมือและเครือข่ายโรงเรียนและชุมชน โดย โฟร์ เอ็น หมายถึง Four Network หรือ สี่ เครือข่ายในการทำงานของโรงเรียน ได้แก่ N ที่หนึ่ง ช่วงชั้นปฐมวัย N ที่สอง ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม N ที่สาม ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก และ N ที่สี่ ช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม วัน ซี หมายถึง One Community หรือชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาร่วมกับทั้งสี่ช่วงชั้น เพื่อให้การดำเนินงานกิจกรรม และการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบรรลุวัตถุประสงค์ จุดประสงค์และเป้าหมายในการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบมีเจตคติที่ดีต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความรักเอื้ออาทรต่อบุคคลในครอบครัวและชุมชนของตน สอง เพื่อให้ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบ รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม ไม่หลงไปในสิ่งที่ผิด ไม่หลงไปในสิ่งที่ไม่เหมาะสม เป็นคนดี และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม สาม ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบ ได้รับการฝึกฝนและอบรมด้านอาชีพในสถานศึกษา ปลูกฝังให้มีนิสัยรักในงานที่ทำ มีความอดทน และพยายามจนสามารถทำงานนั้นได้บรรลุผลสำเร็จ สามารถนำความรู้ด้านอาชีพที่ได้จากการฝึกอบรม ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง จนสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ สี่ เพื่อให้ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบ เป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีด้วยความเต็มใจ มีจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน กระบวนการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้บริหารประชุมชี้แจงคณะครูเกี่ยวกับการดำเนินงาน สอง มอบหมายคณะครูแต่ละช่วงชั้นประชุมร่วมกันวางแผนขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรม สาม สร้างแนวทางการรับรู้และการดำเนินการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตามนโยบายสี่สร้าง ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ให้มีความเข้าใจและร่วมกันดูแลบุตรหลาน ร่วมกับโรงเรียนอย่างใกล้ชิด ด้วยการประชุมออนไลน์ สี่ คณะครูแต่ละช่วงชั้น ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี สร้างคนดี สีวัง ดังนี้ หนึ่ง สร้างทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมศึกษาภาพยนตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย กิจกรรมวันสำคัญของชาติ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมวันสำคัญของศาสนา และกิจกรรมอนุบาลสืบสานความเป็นไทย สอง สร้างพื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรม ด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมสอนธรรมะในโรงเรียน กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันอังคาร โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมหนูน้อยนักธรรม โครงการโรงเรียนสีขาว และโครงการครูแด สาม สร้างพื้นฐานมีงานทำ มีอาชีพ ด้วยการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมอนุบาลสืบสานความเป็นไทย กิจกรรมทำขนมไทย กิจกรรมฝึกทำอาหารตามผลผลิตในท้องถิ่นและฤดูกาล กิจกรรมชุมนุมนักประดิษฐ์น้อย โครงการหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา กิจกรรมอาชีพที่หนูชอบ กิจกรรมสร้างพื้นฐานการมีงานทำมีอาชีพ และสนับสนุนศิษย์เก่าที่จบไปให้นำความรู้จากวิชาชีพมาช่วยพัฒนาโรงเรียนตามความสามารถ สี่ สร้างผู้เรียนเป็นพลเมืองดี ด้วยการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมลูกเสือปฐมวัย กิจกรรมสภาเด็กกับอบต.ร่อนทอง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือจราจร กิจกรรมสะอาดทุกพื้นที่หนูยินดีช่วย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน กิจกรรมโรงเรียนสุจริต และกิจกรรมร่วมกับชุมชน กระบวนการดำเนินงานข้อที่ ห้า ผู้บริหารมีการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ หก ดำเนินการประเมินผลพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามนโยบายสี่สร้าง เพื่อพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคลให้เต็มตามศักยภาพ และ เจ็ด สรุปและรายงานผลเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม
ผลการดำเนินการ จากการดำเนินการกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามนโยบายสี่สร้าง ด้วยนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี สร้างเด็กดีสี่วัง พบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว เข้าร่วมกิจกรรมในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามนโยบายสี่สร้าง ร้อยละร้อย โดยนักเรียนมีการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบทั้งสี่ด้าน ดังนี้ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากกิจกรรมการสร้างทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ทำให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดี มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการปฏิบัติตน มีคุณธรรม จริยธรรมอันดี มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ด้วยความเต็มใจ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากกิจกรรมการสร้างพื้นฐานที่มั่นคงมีคุณธรรม ทำให้โรงเรียนมีความเข้มแข็ง และเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผู้เรียนตระหนักถึงโทษของยาเสพติด รวมถึงมีทักษะในการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด มีความรู้คู่คุณธรรม นำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีพอย่างมีความสุขบนพื้นฐานของความพอเพียง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากกิจกรรมการสร้างพื้นฐานการมีงานทำ มีอาชีพ ผู้เรียนได้ฝึกทักษะอาชีพที่ตนเองสนใจและถนัด ได้ฝึกปฏิบัติจริงในสถานศึกษา สามารถนำความรู้ที่ได้จากการฝึกฝนทักษะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ อันก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง เช่น นายพีรพัฒน์ สำลี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศึกษาต่อวิทยาลัยการอาชีพบางสะพาน แผนกช่างกลโรงงาน ทำงานพิเศษในสาขาที่ตนเองเรียนในช่วงเวลาว่างนอกเหนือจากเวลาเรียน นายภานุวัฒน์เลิศประสิทธิ์ จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้ไปศึกษาต่อในสายอาชีพวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ แผนกช่างก่อสร้าง ได้มีโอกาสกลับมาช่วยเหลือโรงเรียนในการสร้างอ่างล้างมือ เด็กชายภูดิตจันแย้ม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษาปัจจุบัน ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน ในวันหยุดช่วยเหลือผู้ปกครองกรีดยาง ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากกิจกรรมการสร้างผู้เรียนเป็นพลเมืองดี ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีวินัยในตนเอง รู้จักบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีความสามัคคี มีจิตสาธารณะ จิตอาสา และมีความยินดีที่จะช่วยเหลือชุมชนด้วยความเสียสละ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรของโรงเรียนมีความเข้มแข็ง สอง โรงเรียนมีนโยบายและรูปแบบการบริหารงานที่ชัดเจนด้วยนวัตกรรมของโรงเรียน โฟร์ เอ็น วัน ซี สร้างเด็กดีศรีวัง และ สาม โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากครู บุคลากรในโรงเรียน และเครือข่ายสถานศึกษาอย่างดีเสมอมา การเผยแพร่ มีการเผยแพร่ผลงาน รวมทั้งกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนผ่านทาง เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว ผู้ปกครองชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รับทราบข้อมูล รวมทั้งกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ร่วมแสดงความคิดเห็น และร่วมแสดงความชื่นชมยินดี รางวัลที่ได้รับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียวดำเนินการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ความมีระเบียบวินัยของนักเรียน จัดกิจกรรมที่เป็นการพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง จนประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สปท ระดับ สอง ดาว การขยายผล ต่อยอด หรือประยุกต์ใช้ผลงาน หนึ่ง ครูแต่ละช่วงชั้นดำเนินการประชุม พี แอล ซี กรอบแผนการดำเนินงาน ครูและผู้ปกครองประชุมในรูปแบบออนไลน์ถึงความสำเร็จ ปัญหา และอุปสรรคในการดำเนินงาน สอง ผู้บริหารประชุมครูเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการใช้นวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี ในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้วยการปรับและพัฒนานวัตกรรมให้ดีขึ้น สาม โรงเรียนได้พัฒนาต่อยอดนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี ในโครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาครูรุ่นใหม่ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษารุ่นที่สอง เกิดเป็นโครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม โฟร์ เอ็น วัน ซี ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ด้านการวางแผนการปฏิบัติงาน ควรสร้างความตระหนักในการส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนให้กับผู้เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานในชุมชน เพื่อสนับสนุนปัจจัยที่สำคัญในการผลักดันกิจข้อเสนอแนะ หนึ่ง ด้านการวางแผนการปฏิบัติงาน ควรสร้างความตระหนักในการส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนให้กับผู้เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานในชุมชน เพื่อสนับสนุนปัจจัยที่สำคัญในการผลักดันกิจกรรมต่างๆให้บรรลุผลที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สอง ด้านการดำเนินงาน ให้มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทุกฝ่าย ครูดูแลเอาใจใส่หมั่นพูดคุยซักถามนักเรียนและขยายเวลาในการจัดกิจกรรม สาม การตรวจสอบประเมินผล ให้มีการเปรียบเทียบการทำงานก่อนและหลังปฏิบัติงาน ให้ผู้ปกครองและนักเรียนมีส่วนร่วมในการประเมินผล และมีการนิเทศกำกับติดตามตรวจสอบสม่ำเสมอ และ สี่ ในส่วนของการปรับปรุงพัฒนา ควรมีการกำหนดมาตรฐานจากผลการดำเนินการใหม่ เป็นแนวทางในการวางแผนงานครั้งต่อไป นำผลประเมินมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง